สวัสดีครับ สวัสดี Welcome to Jackie Journey นะครับ
เมืองเวียนนานี่มันสวยสมคำล่ำลือจริงๆนะครับ ในที่สุดแจ็คกี้ก็ได้มากรุงเวียนนาประเทศออสเตรียแล้วนะครับ เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ตั้งใจอยากจะมานานมากแล้ว และก็ได้มาจริงๆ
ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านแนะนำนะฮะ มีรีวิวเยอะมากในออสเตรีย แจ็คกี้จะพาไปดูรูปปั้นจากกุสตาฟคลิมนะครับ เป็น artist ชื่อดัง Famous Painting จากกุสตาฟคลิมต์นะครับ
ในทริปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเมืองนะครับ ดูพระราชวัง ดูพิพิธภัณฑ์ ดูความสวยงามของบ้านเมืองกันนะครับ รับรองว่าทุกคนจะต้องชอบมากอย่างแน่นอนนะครับ
ก็วันนี้นะครับแจ็คกี้มาออสเตรียเป็นวันที่ สาม แล้วนะครับ แล้วก็ทริปนี้เนี่ยแจ็คกี้นั่งรถไฟมาจากเนเธอร์แลนด์นะครับ มาแวะที่เมืองมิวนิกเวียนนา แล้วก็จะไปจบลงที่เมืองบูดาเปสต์ประเทศฮังการีนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยแจ็คกี้ก็อยู่ที่เมืองเวียนนานะครับ เป็นวันสุดท้ายแล้ว วันนี้เป็นวันที่ สี่ เอ๊ะ เมื่อกี้บอกว่าวันที่ สาม นี่ วันนี้อยู่ที่ Palace ชวนบรุนอากาศวันนี้ร้อนมากนะฮะ แบบโอ้ยแดดแรงสุด วันนี้นะเราจะไป Palace ชื่อว่าชวนบรุน Palace กันนะครับ ไปดูที่นี่เขามีสวนสวยมากนะฮะ
อ่านั่นแบบสับแบบลื่น
เดินทางโดยรถไฟใต้ดินนะวันนี้
ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่พระราชวังชนบรุนพาเลสนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณนอกตัวใจกลางเมืองเวียนนานะครับ ต้องนั่งรถไฟใต้ดินออกไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ในพระราชวังแห่งนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันมีห้องทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ห้องนะครับ เป็นห้องที่ตกแต่งในสไตล์บาโรก
ข้างบนเนินเขานะครับ มันก็จะมีเหมือนเป็นจุดชมวิวอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับ
และความสำคัญของพระราชวังแห่งนี้ก็คือเป็น UNESCO World Heritage Site เช่นกันนะครับ ก็คือเป็นมรดกโลก เพราะว่าพระราชวังแห่งนี้เนี่ยสร้างมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ครับทุกคนพระราชวังแห่งนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็น cultural landmark ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศออสเตรียเลยก็ว่าได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยความสวยงามเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในตัวบริเวณพระราชวังนะครับ แต่ว่าในบริเวณรอบๆเนี่ยเขาก็จะมีเป็นโซนอนุรักษ์นะครับ อย่างเช่นในคลิปนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็จะมีน้องกระรอก ซึ่งแบบกระรอกปกติก็จะอยู่ในบริเวณที่เป็นป่าที่เป็นธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ใช่ไหมครับ ก็คือมันมีความงดงามทางด้านธรรมชาติรวมอยู่ด้วยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีเป็น glass house ซึ่งเป็นเหมือนเรือนกระจกที่ข้างในเนี่ยมี tropical butterfly อยู่ข้างในนะครับ
บ่อน้ำอยู่กลางพระราชวังเลย สวยงามมาก หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับที่นี่ ถ้าชอบฝากกดไลค์นะฮะแล้วก็กด subscribe ให้กับช่องแจ็คกี้ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ตลาดสดนะฮะ กลับมาจาก Palace ชอนบรุนแล้วกำลังจะไปอีก palace หนึ่งแล้วตอนนี้คือแบบเดินผ่านตลาดสดแล้วร้อนมากนะฮะ แต่ว่าวิวข้างหลังนี่สวยมาก เป็น painting อยู่ข้างบนตึกนะฮะ
อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ อ่า art นะฮะ ครับ และในตอนบ่ายเราก็จะเดินทางกันมาที่ Belvedere Palace เป็นอีกพระราชวังแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใจกลางกรุงเวียนนาเลยนะครับ ใช้เวลาเดินทางจาก Schönbrunn Palace มาที่ Belvedere Palace เนี่ยประมาณชั่วโมงนะครับ เดินทางโดยรถไฟใต้ดิน ที่นี่เนี่ยมีความสำคัญก็คือมันเป็น Baroque Style Architecture นะครับ เป็นอาคารที่มีการตกแต่งโดยสไตล์บาโรกและก็ยังเป็นพิพิธภัณฑ์ art museum ที่สำคัญของกรุงเวียนนานะครับ ที่นี่เนี่ยมันจะมี art piece โดยกุสตาฟคลิมต์นะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็น art piece อันนี้มาก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวแจ็คกี้เนี่ยจะพาทุกคนไปดูกันว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะฮะเป็นแบบ สำหรับผู้พิการทางสายตานะฮะ ก็จะสามารถอ่านอักษรเบรลล์แล้วก็สามารถสัมผัสตัวรูปปั้น sculpture ได้นะครับ ที่จะพาไปดูรูปปั้นจากกุสตาฟคลิมนะครับ เป็น artist ชื่อดังของเวียนนานะครับ เกิดตั้งแต่สมัยปีแบบ พันแปดร้อย ปลายๆถึง พันเก้าร้อยสิบ นะฮะ นี่เป็นรูปปั้นอันเลื่องชื่อนะครับ อันนี้นะครับเป็น famous painting จากกุสตาฟคลิมต์นะครับ ทุกทุกคนก็น่าจะเคยเห็นรูปรูปภาพวาดนี้ภาพวาดนี้มาบ้างแล้วนะครับ อันนี้เป็นของจริงนะฮะ original จากเวียนนาออสเตรียนะครับ อันนี้เป็นภาพสีน้ำมันนะฮะ ดูเหมือนจริงมาก เป็นแบบ detail ดีมาก อันนี้นะฮะ เป็นภาพวาดของใครเอ่ยให้ทาย เป็นภาพวาดของนโปเลียนนั่นเองนะครับ นโปเลียนโบนาพาร์ตนะฮะ นี่ มีชื่อของเขาอยู่นะครับ ผู้วาดภาพนี้นะครับ ก็คือเป็นศิลปินที่ชื่อว่า ชาร์คลุยส์เดวิดนะครับ ใน base อยู่ในบรัสเซลส์ตั้งแต่ช่วงปี พันเจ็ดร้อย ถึง พันแปดร้อยยี่สิบห้า อันนี้คือแบบดูมีพิรุธแหละ ยามเตรียมดูแล้วนะฮะว่าแบบคนนี้จะขโมยภาพหรือเปล่า คนนี้จะขโมยไหม ดูแบบมีพิรุธสายตาล็อกแรกมาก และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพวาดชิ้นสำคัญนะครับแจ็คกี้เชื่อว่าทุกๆท่านเนี่ยน่าจะต้องเคยเห็นภาพนี้เช่นกันนะครับ การเดินทางภายในกรุงเวียนนาถือว่าสะดวกสบายมากครับ เพราะว่ามีทั้ง metro tram และก็รถบัสนะครับ ที่เราสามารถขึ้นได้ด้วยบัตร seventy-two hour pass นะครับ แจ็คกี้ซื้อบัตร seventy-two hour pass ตกอยู่ที่ สิบเจ็ด ยูโรนะครับ สามารถใช้ได้ประมาณ สาม วันนะครับ ส่วนใหญ่เวลาที่แจ็คกี้เดินทางไปในยุโรปเนี่ย เมืองต่างๆในยุโรปเขาก็จะมี Public Transportation ที่ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ อย่างเช่นรถบัสหรือว่ารถ tram รถรางเองเนี่ยแหละ ก็คือเราสามารถขึ้นรถบัสหรือรถ tram แล้วก็ชมเมืองไปได้ด้วยนะครับ ก็คือไม่ต้องไปเสียเงินแบบซื้อ hop on hop off bus เพิ่มเติมเลย ตอนนี้แจ็คกี้อยู่ที่หน้า Saint Stephen's Cathedral เป็นอีกหนึ่งโบสถ์ที่สำคัญของกรุงเวียนนานะครับ แล้วก็ทุกๆชั่วโมงเนี่ยเขาจะมีการตีระฆังเพื่อบอกเวลานะครับ
ตอนนี้แจ็คกี้ก็อยู่ที่หน้า Parliament Österreich Parliament นะฮะ Parliament Österreich เป็นรัฐสภาแห่งประเทศออสเตรียนะครับ และก็ข้างบนนี้จะเป็นเทพอาธีนานะครับ เป็นรูปปั้นเทพอาธีนา ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวอีกประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็จะนั่งรถไฟไปที่เมืองบูดาเปสต์ประเทศฮังการีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยมาเดินทัวร์เล่นๆอยู่หน้าบริเวณ Parliament นะครับ แดดร้อนมากวันนี้อากาศแบบกลางเดือน July นะฮะ อากาศประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส อากาศแบบถือว่าร้อนมาก เทียบกับไทยแลนด์น่าจะได้เลย สูสีกันเลยนะฮะ อากาศกรุงเทพกับที่เวียนนาวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครมาแนะนำว่าให้มาช่วงเดือน June น่าจะดีกว่า มันน่าจะเย็นมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือแบบอากาศร้อนสุดๆไปเลยนะฮะ แล้วก็ใส่ชุดดำสีดำซะด้วยสีวันนี้ Two ladies สัญลักษณ์นะครับ เป็นรูปผู้หญิงสองคนยืนจูงมือกันก่อนข้ามถนนนะครับ เป็นสัญลักษณ์ป้ายไฟสีแดง ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้วนะนี่นะฮะ เป็นเมืองแห่ง แอล จี บี ที เป็นเมืองที่ embrace L ชาว แอล จี บี ที นะฮะ ก็มาได้ถือว่าเป็นเมืองที่ friendly สำหรับชาว แอล จี บี ที ทั้งหลายนะครับ โอ้ตรงนี้สวยมาก จะพามาทานร้านนี้นะเป็นคาเฟ่ยามเช้า หาอะไรหากาแฟนะฮะกินกาแฟกินเค้กกันก่อนนะครับยามเช้าที่ออสเตรีย ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านแนะนำนะฮะมีรีวิวเยอะมากในออสเตรีย เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเมนูกับรสชาติจะเป็นยังไงนะฮะตามเข้ามาเลยครับ เค้กเค้กน่าทานมากเลย เวียนนาหน้าร้อนนี่เขาดีมากเลยนะฮะเขามีแบบไอน้ำพ่นน้ำจากบริเวณที่เติมน้ำด้วย ตรงนี้อยู่บริเวณศาลาว่าการเมืองนะฮะ ดีมาก ตอนนี้แจ็คกี้อยู่บนรถไฟแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศบนรถไฟจากเมืองเวียนนา มุ่งหน้าสู่กรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการีนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศบนรถไฟนะฮะ
ไปครับพร้อมมุ่งหน้าสู่กรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการีกันนะครับ แล้วก็เช่นเคยทริปนี้ในรอบนี้แจ็คกี้ใช้บัตร Eurail นะครับ สองร้อยห้าสิบ ยูโร สามารถเดินทางบนรถไฟได้ สี่ วันนะครับ แล้วก็มี duration ในการใช้บัตรเนี่ยใช้ได้ภายใน สามสิบ วันนะครับ ก็การเดินทางจากกรุงเวียนนาสู่กรุงบูดาเปสต์ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ แจ็คกี้ก็นั่งรถไฟนะฮะ รถไฟที่นั่งเหมือนจะเป็นลักษณะของรถไฟชั้นสองนะครับ ก็จะผ่าน station นะครับ หลากหลาย station สถานีต่างๆของประเทศออสเตรีย แล้วก็ประเทศฮังการีนะครับ ครับ สำหรับการเดินทางโดยรถไฟในยุโรป แจ็คกี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถช่วย save carbon footprint ได้นะครับ เทียบกับการเดินทางโดยเครื่องบินนะครับ
เช้านั่งไปนั่งมาบรรยากาศแบบบนรถไฟไทยแลนด์ชั้นสามมากนะฮะ เพราะว่าแอร์ไม่ทำงาน แอร์ทำงานไม่ทันความร้อนที่นี่ พนักงานเลยเดินมาเปิด พนักงานเขาเลยเดินมาเปิดหน้าต่างนะครับ
ครับ แต่ก็มีข้อสังเกตว่าการเดินทางโดยรถไฟเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะช่วย save carbon footprint ได้จริง แต่ว่าค่ารถไฟเนี่ยบางที one way เนี่ยมันพอๆกับเครื่องบินเลยนะครับ อย่างเช่นสมมุติบินจากอัมสเตอร์ดัมสู่กรุงเวียนนาอย่างเงี้ยเป็นต้น คือตัวค่ารถไฟเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ ยูโร บางทีถ้าเราไปดูตั๋วเครื่องบินเนี่ยบางที เจ็ดสิบ หรือ หนึ่งร้อย ยูโร เราก็สามารถบินจากอัมสเตอร์ดัมมาที่เวียนนาได้แล้วถูกปะ บางทีเราก็แบบแอบสงสัยอยู่เหมือนกัน ถึงแล้วนะครับบูดาเปสต์เคเลติ ตลอดการเดินทาง สามถึงสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ คนนั่งข้างๆ ผู้โดยสารชาวบริติชข้างๆ คือแบบคุยกันไม่หยุดและคุยกันเสียงดังมากนะครับ เอาล่ะ เอาเป็นว่าในที่สุดก็เดินทางมาถึงกรุงบูดาเปสต์แล้ว และในตอนหน้าแจ็คกี้จะพาทุกคนมาเปิดโลกเปิดเมืองบูดาเปสต์กันนะครับ เอาเป็นว่าอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง Jackie Journey ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ